กินไส้กรอกเยอะๆทำไมมันเปลือง กินข้าวเยอะๆจะได้อิ่ม
เอา
ไส้กรอกนี่แม่ว่าให้กินสามวัน
ฮะ
ตองติงโชว์ นี่ทาเลย อืมทาอยู่ทาอยู่ อืม อืมสวยเลย
จริงๆ
อะไร
เฮ้ยทำไมใส่แป้งเยอะอ่ะ
นี่แหละขาวสวย
พี่ทาด้วยพี่ทาด้วย
โอ๊ยอะไรเนี่ยจริงๆทำไมทาแป้งเยอะขนาดนี้หน้าขาวนี่เวลาเขาใช้แป้งเนี่ยนะ
เพราะ
เขาให้ใช้แค่นิดเดียวก็พอดีนี่เนี่ยมันขาวแล้วแล้วหอมใช้นิดเดียวก็หอมไปทั้งบ้านแล้วเปลืองอะเปลืองอะอิงเอาเตาจะทาแป้งใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ต้องทาแล้ว
ทำไมแม่ให้น้อยอ่ะ
ไม่ใช่ดูสิดูของน้องสิเยอะมากเลยเอาของน้องไปไม่ต้อง กระปุกนี้เก็บไม่ต้องใช้
อืม เอา
เอาของน้องไปอิงติงแบ่งให้พี่เขาหน่อย
เต็มหน้าหนูหมดเลยอ่ะ
อ่ะไปไปไป
แม่ทำไมแม่
หืม ทาซะเยอะเชียว
อืมก็ได้ จริงแม่ขี้งกเนาะ
อืมไปไปไปดีกว่า ที่เจ้ารักงานที่แกอยู่ด้วย เอาดิ
จริง
เอ้ย
เอาไปเลยไปเลย จะเอาน้ำอัดลม
อย่าเปิดตู้เย็นบ่อยสิลูก
เอาค่ะ
มันเปลืองไฟรู้ไหม
เอานมด้วยดีกว่าเอามากินกับช็อกโกแลต
เร็วๆพี่จะเอาเฟอร์เรโร่
เปิดอีกแล้ว
เอาอันนี้ดีกว่า
กินนี่ก็ได้ กิน เพื่อ
ไปกัน
เปลืองไฟอ่ะอองตองอิงติงมานี่เลยอองตองอิงติงอยู่ไหน
อ๋อแม่
รู้ไหมว่าเปิดตู้เย็นแล้วมันเปลืองไฟไหนจะค่าไฟค่าน้ำค่าโทรศัพท์โอ้ยมันเปลืองตังค์เข้าใจเปล่า
แม่
แม่
ขี้งกเกิน
เออมันก็เปลืองเกิน
แม่ไม่ได้ขี้งกไปช่วยแม่เหรอดินสอเดี๋ยวนี้เลย
มันก็ประหยัดเกินนะแม่
เปิดตู้เย็นแล้วก็ต้องปิดสิทำไมไม่ปิดล่ะ
ค่ะ
นะ
ที่เขียนได้เหรอ
มันก็ไม่ถนัดอะพี่ตรงเนี่ยจึงบอกแม่ให้ซื้อใหม่แม่ก็บอกเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่
อืมนั่นดิสั้นมากเลยอ่ะ
แม่ก็ไม่ให้เราด้วย
แม่ มาดูสีไม้น้องหน่อย
แม่ค่ะ
ว่าไงลูก
เนี่ยก็สีไม้จริงๆอะแม่เนี่ยมันสั้นกุดแล้วอะแถมมันก็กุดด้วยอะ
โอ้ใช่ ของหนูอะสั้นทุกอันเลยกุดก็กุดของหนูนะไม่แบบอยู่แค่เนี้ยเองจี้อย่างเงี้ยเลย
เดี๋ยว แล้วมันยังเขียนได้ไหม
มันก็สั้นแบบ
เออมัน
เดียวอะ
เหลา
เอางั้นมันก็สั้นกว่าเดิมสิ
เรามันก็สั้นกว่าเดิมสิแม่
อืมเหลาได้อยู่
ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้นะแม่
ลูกมันสั้นแต่มันยังใช้ได้อยู่เห็นไหม
โหประหยัดเกินอ่ะ
อองตองลองเขียนดูสิ
แม่แล้วมันก็ใช้ไม่ได้เดี๋ยวแม่ดูนะ
ลองเขียนดูสิ <laughs> ใช้ได้ แม่เขียนให้ดู
เอา
เห็นไหมเขียนได้อยู่ถึงแท่งมันจะสั้นแต่มันยังใช้ได้เราต้อง
ก็แม่เขียนวงกลมอ่ะ
เราต้องประห่ยัดเราต้องประหยัดเขียนต่อ
อืมใช แม่ขี้งกอ่ะ
<laughs> ว่าแม่ขี้งก
แล้วที่เขียนอองตองให้ดูเลยนะ
ที่เขียนได้ไหม
เขียน เขียนได้เขียนได้อยู่
ทำไมเอาอ่างอย่างนั้นอ่ะ
เขียนดีๆสิอิงติง
เขียนไม่ได้
โห
ถ้าเขียนอองมันก็เป็นอย่างเงี้ย
ใครมาแม่
ใครมาเอายาย่ามาเหรอไปเปิดประตูให้ยาย่าไป
อ่าพี่ เดี๋ยวนั่งรอแม่
จริงๆแท่งเท่านี้เนี่ยเนี่ยตอนเด็กๆแม่ก็ใช้นะเนี่ยอิงติงแม่ก็ใช้จนกุดเท่านี้ก็มีนะเนี่ยนี่ยังแบบให้เป็นสิทธิพิเศษนะยังยาวเท่านี้นะ
โอ
อื้ ม
ตอง ตอง
ว่า
วันนี้ขอมากินข้าวด้วยคนนะ
ได้ดิ
เพราะว่ามีไม่อยู่อ่ะ
เออได้ไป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 
โอเคไป
ยาย่าเดี๋ยวรอข้าวแม่แป๊บนึงนะ
จ้า
มาแล้วจ้า
โห
มาแล้ว
วันนี้แม่ทอดไส้กรอกด้วยอ่ะ
ไส้กรอกเยอะเลยเห็นไหม
อุ้ย
แล้วก็ข้าวด้วยอ่ะตักข้าวตักข้าวเดี๋ยวตักข้าวก่อนแล้วค่อยตักไส้กรอก
โอ้ก็ได้ก็ได้
อ่ะตักข้าวแม่ตักให้
น
อืมี่ ของยาย่าใช่ไหม
ค่ะ
ของยาย่าต้องกินเยอะๆยาย่าว้ายข้าวร่วง
โอ้ พอแล้วพอแล้ว
อ่ะมาไส้กรอกมา
มา
เดี๋ยวแม่ทำให้
ทำไมอ่ะ
แม่ทำให้
ทำไมให้
เอาเยอะ
โอ้ไส้กรอกเยอะเลย อุ้ยล่วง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 อ่ะ
อ้าว ทำไมให้แค่ชิ้นเดียวอ่ะข้าวตั้งเยอะ
กินไส้กรอกเยอะๆทำไมมันเปลืองกินข้าวเยอะๆจะได้อิ่ม
ทำไม เอา
ไส้กรอกนี่แม่ว่าให้กินสามวัน
ฮะ
สามวัน
โอ้โหแม่อ่ะ
ไส้กรอกมันทอดแล้วมันเก็บได้สามวันก็ไว้กินสามวันจะได้ทอดรอบเดียว
ยาย่าว่า
กินไปกินไปไม่ต้องบ่นนะ
แม่ขี้งกมากเลย
อะไรนะ
แม่เนี่ยขี้งก
อืม
แม่ไม่ได้ขี้งกเขาเรียกประหยัดลูกกินกินกิน
โอ๊ย
ประหยัดเกินอ่ะ
ประหยัดเกินอ่ะแล้ว
แม่เอาไปเก็บก่อน
เอ้า
เออ
อ้อม
เอาไปเก็บก่อนกินให้หมดกินกินข้าวให้หมดด้วย
ขออีกสักชิ้นนึงไม่ได้เหรอหนูกินไม่อิ่มอ่ะแม่มันเหลือแค่นี้แล้ว
โหยาย่าว่าแม่เด็กวัยกำลังเจริญอาหารแบบเราเนี่ยถ้าเกิดเรากินเยอะๆแล้วเราก็จะ strong ใช่ไหมดู
เออดูดิ
ไส้กรอกชิ้นเดียว
ชิ้นเดียว พริกผิดเนี่ยที่มาบ้านเนี่ย
ขอโทษได้ไหมล่ะ
โอ้โอ้เนี่ยแม่ก็ขี้งกอย่างเงี้ยแหละวันหนึ่งก็ให้กินชิ้นหนึ่งข้าว อะๆเนี่ย
โหเตงถ้าเป็นบ้านพี่นะจานเมื่อกี้กินมื้อเดียวก็หมดแล้ว
โหอยากเป็นลูกอาไก่อ่ะจะได้กินเยอะๆบ้าง
เออกินกับเยอะๆข้าวน้อยๆ
ก็นะ
จะไปอิ่มที่ไหนอ่ะข้าวก็เยอ
ได้
ใช
ะเยอะ
่
กิน
โปรตีนได้นิดเดียวเอง
อืม
พี่ตองเนี่ยกินข้าวก็กินได้แค่นิดเดียวอยากกินขนมหวานเนี่ย
เออใช
โอ้นั่น่ดิกินไม่อิ่มเลยเนาะยาย่า
ลองถามป้ายูดูดิ
เรากินอะไรดีอ่ะ
แม่มาแล้ว
ข้าวต้มมัดเอา
เอ้ย
แม่รู้ใจ
คนละมัดไหม
กินไม่อิ่มใช่ไหมเดี๋ยวก่อนกินไม่อิ่มเดี๋ยวก่อน
กิน
เอา
เราก็กินขนมเป็นข้าวเหนียวใช่ไหม
ใช่
ไม่ต้องลูกไม่ต้องเดี๋ยวแม่แกะให้ไม่ต้องเดี๋ยวมือเลอะเดี๋ยวมือเลอะ
แม่
เอา
โอเค
ทำไมอ่ะ
เอออันนี้จานติง
หนึ่งจานเดี๋ยว หนึ่งจานกินสามคนมันเป็นข้าวเหนียวมันอิ่มอยู่แล้ว
อ๋อ
โอ้เมื่อกี้ยังไม่อิ่มเลยแม
เอ่ อกินก็แค่ไม่ถึงครึ่งท้องเองอะแม่
อันหนึ่งของแม่อันหนึ่งของพ่ออันหนึ่งของย่าสามคนกินด้วยกันนะ
โอ้โห
กินไปเลย
พ่อแม่ย่าได้คนละมัดเลยอ่ะ
เออใช่
ได้นิดเดียวเองแม่ขี้งกงกงกที่สุดในบ้านแล้วมั้ง
อืมอร่อยอร่อย เบื่อ
เด็กๆอ่ะสวัสดีลูกอ่าซื้อ
อาไก่สวัสดีค่ะ
KFC มาฝาก ยาย่ามากินข้าวบ้านอองตองบ่อยอ่ะ
ค่ะ
แม่ไปไหนอะแม่
แม่ แม่ แม่
มาแล้ว
อ๋อตัวเองมี KFC มาฝาก
นี่เค เอฟซี
เค เอฟซี เหรอ
อยากกินอ่ะ
กินให้อร่อยนะเขาเอายาย่ากลับบ้านก่อนนะ
จ้า bye bye bye
อาไก่สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ บ๊ายบายแม่ไปเราไปกินกัน
bye เดี๋ยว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 เพิ่งกินข้าวไส้กรอกไปข้าวต้มมัดก็เพิ่งกินไป อันนี้เก็บไว้กินพรุ่งนี้นะ
ข้าวต้องมากินได้แค่คำเดียวเองอ่ะ
โอ้ โอ้ ใช่แม่
ไส้กรอกก็ให้ชิ้นเดียว
ใช่
อิ่มแล้วแม่รู้อันนี้นะเดี๋ยว
แม่มันยังไม่ถึงครึ่งท้องเลยอ่ะแม่
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวแม่พรุ่งนี้แม่จะทอดไก่ให้
มันก็จะไม่อร่อยอ่ะแม่
กรอบมากเลย เดี๋ยว ไปแช่ตู้เย็นก่อนบ๊ายบาย
เอาโอ้แม่อ่ะขี้งกตลอดเลย
แม่อะ ให้เรากินนิดเดียวแต่แม่พ่อย่านะกินตั้งเยอะเลยเนาะจริงๆ
เออใช่ได้กินตั้งห่อนึงอ่ะแล้วได้กินคนละคำเดียวอ่ะ
แป๊บเดียวเองอ่ะ
ยังไม่ถึงครึ่งท้องเลยเนี่ย
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆเพื่อนๆชอบแม่ขี้งกวิธีไหนมากที่สุดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ขอ ค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย